เอาสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ โอ้ ตกบันได <laughs> เอา สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะฮะ เอาคลิปนี้พาลุยงานตีป่าครับ เจ้าเวทเขียวฮะKubota M9540 โอ้ โอ้ มาตำซื้อข่อยนี่บ่บานมองข่อยยืนนี่บ่นี่มันสิลงท่าน โอ้ แม่ อู้โอ้ แม่ไม่เห็นเลย โอ้ตาย อู้ บังเบิดเหรอมีด อู้ ใช่ล่ะ จะฟ้องเพิ่นบอก นี่บอกนี่สิลง <laughs> เอา แม่นี่ละต้นบังกล้องข่อยบังหันตามออกไง อู้ แม่โหดได้ใจแต่ว่ายังไม่มีมุมถ่ายครับ งานตีป่าก็มุมถ่ายก็จะเล็กน้อยนิดหน่อยเข้าไปใกล้รถไม่ได้ฮะอันตราย ย่านไม่ดีดไม่หยังครับ เดี๋ยวเพิ่นจ่อปองก่อนครับผม จ่อปองได้นี่อาจจะมีพิกัดถ่ายอยู่นะฮะเดี๋ยวเพิ่นจ่อปองมันจะเข้านะครับผม ถ่ายมุมนี่ไปเรื่อยๆสักวันนะ ถ้าเจาะได้นี่ก็มุมกล้องก็น่าจะ ดูดีกว่านี้ฮะ เอา ดูบั้นท้ายกันไปก่อนครับ แล้วก็น้ำเสียงอันทรงพลัง ไปอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้นะ ต้นไม้นี่ไม่รู้ว่ามันจะถึงเราไหมนะถ้าไปอยู่ข้างหน้าอันตรายเหมือนกันครับ ถ่ายคลิปคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่น นะ ตอนนี้มุมกล้องก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอเบิ่งได้ โอ้ โอ้ แม่ เสียงเอียงฟัดปองแรงปองแรง โอ้ น่าจะมีมุมแล้วฮะ อู้ นี่แหละฮะมันอันตรายตรงนี้ครับอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะต้องอยู่ข้างๆอย่างเดียวครับ อยู่ท้ายก็ต้องระวังหลัง แม่ ถ้านั้นก็สิฮอดหมองเพิ่นจ่อไว้บ่จัก ไม่สิฮอดหนทางอยู่บ่ ฮะ โอ้ โอ้อันนั้นมันเนาะขามัน โอ้ เอา แม่นี่เขาทำที่ให้ถ่ายแล้วฮะทีนี้ ก็ระวังอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็สัตว์เลื้อยคลานนะพี่น้องนะ
โอ้ โห โห มันรุดออกมาจากกล่องมันเลยผ่าน
โอ้ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ก็สงสัยมันมีหยังดัง
ป้าอย่าง
แน่เลยบ่มีเสียงก้องแก้งเลยได้บานเอก <laughs> ตักเล็กตักเล็กอยู่ เอา แผนออกหลายเติบครับ เริ่มมีพิกัดแหละ มีพิกัดให้ถ่ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขา คุยธุรกิจ งานเขาหลายกับพี่น้องกับผม ธุรกิจเยอะนะ
ได้กับว่าเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
พ่อข่าวว่านี่
พูดแล้ว
ออกอยู่ต่อผลหน่อย
พูดหน่อยเดียว
เพิ่นว่ามีผลใหญ่หน่อยนึงก็สิแซะออกอยู่ดอก ตกปลาบ่ บ่แม่นไป ดันดินนี่ตกปลาได้เนี่ย บ่จัก
โอ้มอง
มองลงเรือ อ่ะ เดี๋ยวให้รถอีสมน้อยเศร้ามีแห้งซะก่อนครับผม เพิ่นสิยองได้บานต่อไปแห้งสิบูเก่านะ ต้องกดติดตามไว้เด้ผู้ใดบ่กดนะ ผู้ใดกดแล้วก็เศร้ากดอย่ากดอีกคือนึงมันสิออก โอ้ยุ่งกะหลายครับสัตว์เลื้อยคลานก็ต้องระวังตีนนำเนี่ย ระวังกงไม้เนี่ยโอ้ยหลายอย่างหลายอันพันอย่างครับ
ก็หมายว่าในแล้วกี่เทียบกี่คนไปเลย
เพราะว่างานตีปลานี่ก็เป็นงานที่อันตรายจักหน่อยหลายเติบเด้นี่ครับ มีหลายอย่างหลายแนว อ่ะไว้เจอกันไหมนะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่สักวัน นะครับผมสวัสดีครับผม